อะไร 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 อะไร
ใครเปิดวะพี่ออมเลยค่ะไม่ใช่ปิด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 
Like you, oh my god.
Oh, we're so sorry. Oh my god, we're so sorry.
Refresh ระบบ
เอาใหม่เอาใหม่
ง่ายๆก็คือ
refresh ระบบแป๊บเดียว
เดี๋ยวออกจากไลฟ์นี้นะคะ เราจะปิดไลฟ์ก่อนแล้ว
วัฒนธรรมไทยด้วย เพราะว่าพอฝรั่ง
เฮ้ย เฮ้ย Amazing Thailand
เพราะว่าพอแบบมีแบบชาวต่างชาติอะไรเงี้ยขึ้นมาแบบนั่งรถตุ๊กๆเขาก็จะเฮ้ยแบบ
ถ้าฝรั่งพูดว่า "What is this song?" แล้วพี่ตุ๊กตุ๊กแต่ว่า "Like you"
ก็จะได้มุกได้ทิปด้วยอะไรดีๆทั้งนั้น
หรือว่าอาจจะเป็นมุกจีบคนอื่นก็ได้
หลักไงแม่วันนี้เป็นไร
เห็นไหมล่ะตั้งแต่
ฝนตก ฝนตกน้ำหลากลิ้นไหล
Where?
He is one.
อ๋อ ไม่รู้
ทฤษฎีอะไรสักอย่างป่ะ
ด้านหลังจกชื่อเนาะ
จบชื่อ
จับชื่อจับชื่อแล้วก็เปิดมา สมมุติว่าเป็นชื่อพี่ไมค์พี่ไมค์จะต้องทำเสียงเป็น